ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ สวัสดีวันขึ้นปีใหม่นะครับ ปีใหม่ปีนี้เราเริ่มต้นด้วยเรื่องดีๆ เรื่องนี้กันครับ ไปกันที่ร้านกล้วยทอดป้าออนของนางออนชุลีหรือว่าป้าออน และก็นายสุภวิทย์ถาวรกิจสองผัวเมียนะครับ ขายอยู่ทางเข้าสวนสัตว์สงขลา แล้วก็ใช้หม้ออลูมิเนียมทอดแทนกระทะ และก็ขายมาเกือบ 30 ปีเลยครับ หลายคนชอบบอกอร่อยครับเจ้านี้ วันนี้ป้าออนทำเซอร์ไพรส์ในวันขึ้นปีใหม่ครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ขายครับ แต่กลับแจกฟรีให้กับลูกค้าทุกคนที่มาซื้อ และไม่ได้บอกใครไม่ได้แจ้งใครล่วงหน้านะครับ ใครมาซื้อกล้วยทอดที่ร้านป้าออนวันนี้ ไม่ว่าจะซื้อกี่บาทกินฟรีหมดครับทำแบบนี้มา 5 ปีแล้วครับ ลูกค้าทั้งขาประจำและขาจรที่แวะเวียนไปซื้อกล้วยทอดที่ร้านป้าออนวันนี้นะครับ อึ้งเลยครับ
ไม่สองขา
ตอนไปบอก
รอบสอง
ป้ากล้วยทอด 20 บาทมั่ง 40 บาทมั่ง 100มั่ง
เขาสั่งไว้ก่อนแค่นั้นเอง
พอยื่นตังค์ให้ป้าออนบอกว่าไม่รับจ้ะวันนี้ป้าให้กินฟรี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้ายิ้มเลยครับ เพราะว่าทุกคนที่มาซื้อไม่มีใครรู้เลยครับว่าวันนี้ป้าออนเขาแจกกล้วยทอดฟรี ขอบคุณลูกค้าเนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะครับ ทุกคนตั้งใจมาซื้อไม่ได้ตั้งใจมากินฟรีนะครับ
เขา
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศและก็ฟังเสียงป้าออนกันครับ
นี้ดีกว่านะ ค่ะค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะนี่ค่ะเอาคิวค่ะเอาคิว
ขอให้ร่ำให้รวยนะพี่นะรวยยิ่งขึ้นขายดีขายดี
สาธุค่ะ
วันนี้มารับ กล้วยฟรีนี้รู้สึกยังไงครับ
ดีใจค่ะที่ว่า คนที่ขายเขาก็ใจดี มีคุณธรรมคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้เจ้าของกล้วยแขกเนี่ยขายดีตลอดไปยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
จ้าขอบคุณมากค่ะลูกค่ะค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะเหมือนกันนะคะลูกสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับ
ถือคิวไว้ก่อน จ้าลูกค่ะค่ะสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะโชคดีปีใหม่ค่ะ ตามที่บอก ถือคิวไว้ก่อนจ้า นี้ ได้แต่กล้วย อ๋อนี่แกมาถ่าย กินฟรีไว้ก่อนนะลูกนะ เออไม่สองสามเดี๋ยวก็ตอบรอบสอง เขาสั่งไว้ก่อนแค่นั้นเองก็ไปในเมือง ตาขอบคุณค่ะคุณลุง ใครอยากกินแม่สั่งมา ป้าให้หมดเลย ค่ะสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ค่ะเช่นกันค่ะเขาไม่อยากแบบอยากขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
เอาแบบนี้ดีกว่านะ ค่ะค่ะสุขภาพแข็งแรงไหมคะไม่ค่ะเอาคิวค่ะเอาคิว
ขอให้ร่ำให้รวยนะพี่นะรวยยิ่งขึ้นขายดีขายดี
นะลูกค่ะ
วันนี้มารับ กล้วยฟรีนี้รู้สึกยังไงครับ
ดีใจค่ะที่ว่า คนที่ขายเขาก็ใจดี มีคุณธรรมคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้เจ้าของกล้วยแขกเนี่ยขายดีตลอดไปยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
จ้าขอบคุณมากค่ะลูกค่ะค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะเหมือนกันนะคะลูกสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับ
ถือคิวไว้ก่อน จ้าลูกค่ะค่ะสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะโชคดีปีใหม่ค่ะ 31ค่ะ อุ้ยไม่ค่ะวันนี้แจกฟรีค่ะ ค่ะสุขภาพแข็งแรงโชคดีเฮงๆนะลูก
วันนั้นห้าวันนี้50กินทั้งวันกินจนเย็น
เอาบัตรคิวกันเลยค่ะถือคิวไว้ก่อนนะจ๊ะเนี่ย
ยังไม่ได้ทีก็มายืนกันอ่ะ
แม่ค้าแก่ลง
อะไรหยิบเบอร์แล้วไป
จ้าลูก สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
ป้า30 30ก็ป่า เท่าไหร่
ค่ะขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะค่ะจ้ะ
ก็ฝากซื้อด้วย
ไม่ค่ะให้
สักครึ่งก็ยังดี
ไม่ค่ะไม่รับเลยค่ะขอบคุณ
มากสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณยายจะได้กินกล้วยกันนานๆกินกล้วยทอดกันนานๆเขาฝากซื้อด้วยบอกเอาครึ่งนึงก็ค่ะ
เบอร์อะไรคะ เขากินมันมีความสุขไหมคะ แสดงว่าโชคดี จะแวะหลายวันเลยไม่ได้แวะ ถ้าแวะวันอื่นนะแต่วันนี้คือ มาเมื่อวานเขาก็ไม่รู้ไง ที่เขาก็มาซื้อปกติของเขา บอก